สัญญาณเตือนโรคเบาหวานที่คุณต้องระวัง หนึ่ง. ปัสสาวะบ่อยหรือมากผิดปกติ โดยเฉพาะการปัสสาวะตอนกลางคืน สอง. คอแห้งกระหายน้ำอยู่ตลอดเวลา นี่เป็นอาการสำคัญของโรคเบาหวานเลยนะคะ สาม. หิวบ่อยกินจุ หิวระหว่างมื้ออาหาร สี่. น้ำหนักตัวลดลงโดยไม่ทราบสาเหตุทั้งที่ที่หิวหิวหิว ห้า. รู้สึกอ่อนเพลียง่วงนอนง่าย หก. คันตามผิวหนัง เจ็ด. มีปื้นน้ำตาลอ่อนจนถึงดำที่บริเวณคอ ข้อพับ รักแร้ ขา แปด. ตามัว ชาปลายมือปลายเท้า เก้า. เป็นแผลง่าย หายยาก พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า ภาวะโรคเบาหวานเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าอินซูลิน มารู้จักอินซูลินพร้อมกับพี่ปลากันค่ะ อินซูลินเป็นฮอร์โมนสำคัญช่วยควบคุมน้ำตาลในร่างกายให้เป็นปกติ ภาวะดื้ออินซูลินก็เป็นภาวะที่ร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินได้ไม่ดี ส่งผลให้ต้องมีการสร้างอินซูลินขึ้นมามากมายขึ้นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ สุดท้ายหากไม่ได้รับการจัดการที่เหมาะสม ก็จะเกิดปัญหาน้ำตาลในเลือดสูง และเป็นโรคเบาหวานในที่สุด ไม่อยากเป็นเบาหวานใช่ไหมคะ ฟังคลิปนี้ให้เข้าใจ และรีบเช็คตัวเองด่วนค่ะ เชื่อพี่ปลานะคะ